ครับผมสวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวแต่เช้าตู่ครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทยมาติดตามสวนถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวของใครแล้วใครเป็นคนปลูกถั่วฝักยาวอ่าเช่นเคยครับตามมาครับ <c oughs> เดี๋ยว <c oughs> เดี๋ยว <c oughs> เดี๋ยว <c oughs> เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนถั่วก่อนว่าคุณพี่นั้นชื่ออะไรครับอ่าครับผมพี่สวัสดีครับ <c oughs> อันนี้พี่ชื่ออะไรช่วยแนะนําชื่อหน่อยครับชื่อบัวค่ะชื่อห้วยไหวห้อยไหวตำบลท่าบุญีอำเภอเกาะกันจังหวัดชนบุรีครับผมแล้วอันนี้คุณพี่รู้จักกับโสมแดงใครเป็นคนแนะนําครับคุณหมวยค่ะอ่าโน่นครับอันน่อันนูนแฟนวันแท้ครับอันนั้นผู้นําห้วยไหวนะครับ <c oughs> แล้วอันนี้คุณพี่ใช้โสมแดงคุณพี่ฉีก,กับตัวตัวตรงนี้มันกี่เดือนแล้วครับตัวตรงนี้เกือบสามเดือนแล้วเกือบสามเดือนแล้วคุณพี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ จำนวนไม่ได้เพราะว่าเราจะฉีดสามวันทีอ๋อ oh, ครับผมแล้วอันนี้คุณพี่ฉีดแล้วมีฟ้าประทับใจยังไงครับก็ oh, ถั่วมันก็เลยดูดีขึ้นเดี๋ยครับมาช่วยช่วยดูครับเนี่ยครับโอ้มันอ, oh, อันนี้เกินถั่วรอบสองแล้วอ๋อร oh, อบสองแล้วนี่เก็บไปกี่วันแล้วครับเก็บ <mark> ไปสิบสี่ห้าวันแล้วโอ้ oh, ขนาดเก็บสิบสี่ห้าวันมันยังโดกขนาดเนี้ยเลนะโอ้ฉ oh, ันจะเอาพี่ๆพ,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 พาพาพา,พาไปข้างหน้านะครับพาดูนี่ครับดูครับโดูดูดโด,ด สัเกตไหมครับนี่ดูความดอกแล้วอันนี้พี่ฉีดแล้วเนี่ยอ่ามันช่วยลดต้นทุนไหมครับช่วยครับผมแล้วก่อนหน้าที่คุณพี่จะมาใช้โสมแดงมันเป็นแบบนี้ไหมที่ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไปไม่ได้เป็นแบบนี้ครับมันเป็นยังไงครับลักษณะมันก็ไม่ไม่สวยขนาดนี้ตอนนี้มันถั่วแลยดูดีขึ้นอ๋อพอฉีดตัวนี้ก็คือดีขึ้นแต่ขนังดีขึ้นดอกขึ้น เก็บได้เยอะขึ้นแล้วอ่าที่เก็บรุ่นแรกๆพี่เก็บได้วันละกี่โลครับร,ร,ร้อยฟลร้อยฟลเนื้อที่ที่ประมาณสามงานสามงานร้อยฟอลอรแล้วอันนี้ผมอยากจะทราบเก็บอ่าอ่กี่ซีซีห้าถึงสิบซีซีต่อน้ำต่อน้ำยี่สิบลิตรโอ้จัดเจนนะครับห้าถึงสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ดูถั่วครับดูดูฝักตัวไหมครับแล้วนี่รุ่นสองแล้วนะครับเก็บไปสิบก่าวันแล้วครับ ชัดเจนนะครับอันนี้ช่วยลดต้นทุนได้จริงครับผสมแดงเป็นอาหารชูกําลังพืชชีวภาพจูลินซีร้อยเปอร์เซ็นครับโอ้โหครับโน่นโอ้โหข้างหน้านู่นครับอ๋อท่านท่านเอสดุไรวงดีครับยืนอยู่นู่นครับครับผมอันนี้ผู้นําพนัสนีคอมครับอันนี้ตัวะกาดเลยครับค <laughs> รับผมชัดเจนไหมครับนี่ครับผมจะให้ดูครับนี่ปอสมแดงเป็นอาหารชูกําลังพืชชีวภาพจูลินซีร้อยเปอร์เซ็นอันนี้จะช่วยฟืน้นฟูดิน ปรับสภาพเดินย่อยสลายว่าจะเพื่ใต้เดินทําให้เดินมีประสิทธิภาพดินสมบูรณ์พืชถ้าไม่ขาดสารอาหารพืชจะเจริญเติบโตไวใบจะเขียวใหญ่ออกผลดีออกผลดอกผสมแดงใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับครับผมก็ชัดเจนนะครับอันนี้ครับผมอ่าครับผมครับครับอันนี้เป็นไงครับชัดเจนไหมครับอ่าเดี๋ยวนี่ครับหลายท่านที่มาถ่ายข้อมูลครับเดี๋ยวเราไปดูครับเดี๋ยวให เจ้าของสวนพาไปดูหัวล่องตรงไหนที่ว่าดดกๆไปดูครับแก็ถ่ายร่องเปกวาอ่าครับผมอันนี้อันนี้อันนี้ดดกดกดกตลอดครับครับผมอ่าชัดเจนนะครับเนี่ยครับโอ้โหอยู่ครับนี่ถั่วรุ่นสองนะครับถั่วรุ่นสองโอ้ดกมากครับดูครับเนี่ยถัวรุ่นสองโอ้โหมานี่นี่ท่านแรกๆอย่างขนาดนี้เป็นรุ่นสองแล้วครับัวเก็บมาสว่าวันแล้วครับดูครับเนี่ยโอ้โหโด ดูครับเนี่ยจะเตี้มไหมครับโอ้โหแน่นอนนะครับอันนี้สมแดงของเราสุดยอดจริงๆครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับกําลังออกดูนะครับเนี่ยเหมือนเลยเนี่ยเต็มเลยครับดอกกําลังออกเจ้าของสวนบอกโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับใช้แล้วประทับใจโอ้โหเป็นไงครับดูความดอกดูดูดูขนาดครับดูแตกเนี่ยมันร้านผมว่าร้านมันจะต่ำเลยในเพ่ ครับผมเมื่อก่อนใช้สมแดงมันขึ้นไอ้เมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้สมแดงครับมันขึ้นไม่สดแต่พอมาใช้สมแดงเจ้าของสวนบอกว่ามันต่ำไปซะแล้วล้านดูนยครับนี่ดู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 ออกได้โดูแล้วดูครับเนี่ยนี่รุ่นสองดูกําลังออกเพียบไปหมดครับดอกที่ออกอะครับลากันนะครับโอ้โหอันนี้สมแดงเราสุดยอดจริงๆครับตรงนี้ตรงนี้ครับผมตามไปดูครับนี่โอ้โหเจ้าของโดนบอกตองนี้